ฝั่งของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนกัดทิ้งออกมาได้ อย่างแย่งกันอยู่และสุดท้ายเก็บบอลได้ไหมได้ลองยิงครับชนาธิปมาจังหวะแรกของเกม เป็นชนาธิปสงกสินนะครับได้จังหวะฮาล์ฟวอลเล่ซ้าย
ส่องหน่อยครับสำหรับชนาธิปจังหวะนี้ครับโอกิชวะให้มาครับและชนาธิปนี่บอลเล่ด้วยซ้ายครับแต่บอลนี่ไม่
เล่นกันสั้นๆน่ากลัวครับ แต่ยังเอาตัวรอดได้ชนาธิปโดนกระแทกได้ฟาวล์ครับเป็นเจเซลครับที่ไปทำฟาวล์ยาวของเจ้าถิ่น เสียให้กับเอามาได้ครับชนาธิปออกบอลมาทางด้านขวาเอาแล้วครับลูคัสจี้ครับ
จังหวะนี้ครั้งครับจังหวะที่ไปปั๊มแย่งบอลจากผู้เล่นคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับแล้วก็ได้ด้วยครับด้วยครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่าเข้าหนักกันจริงครับเกมนี้ในช่วงเกโน่ครับโอ้โหเซฟไปได้ครับ
เอาครับชนาธิปบ้าง ชนาธิปคืนกลับไปที่ชินโดให้อาราโนะ บอลอยู่ที่ชนาธิป คืนกลับไปอาราโนะกุชิ เปิดเข้ามาตรงกลางโดนดักไว้ได้เอาครับชนาธิปได้บอลไหลบอลต่อมาจังหวะนี้โอกาชิวะ เอาครับชนาธิปไขว้ต่อมาสวยมาก บอลเอาแล้วครับบอลบุกขึ้นมาของทางฝั่งทีมเยือน มีฟาวไปแล้วครับ ชนาธิป
ขอโทษทาง
เปิดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้หาโอกาสอยู่วากิสกะไปไม่ได้ชนาธิปแย่งบอลกลับมาแต่ว่าลูกนี้ยังแตะได้จิ้มแล้วไม่ผ่านแต่ยังเป็นของซัปโปโร บอลยังมาอ้าวเป็นของทางฝั่งของซัปโปโรบ้างชนาธิปได้บอลชนาธิปให้บอลมาฟุกุโมริตวัดลากเข้าไปเปิดเข้ามาโคมาอิแล้วก็เป็นชนาธิปยิงโอ้โหชนคานแล้วก็ มันไปชนคานล่างครับ
ครั้งนะครับจังหวะยิงจังหวะแรกเลยนะครับแล้วบอลมันชนคานแล้วมันเด้งไม่ผ่านเส้นนะครับ เป็นลูคัสให้มาโคมาอิหล่อครับและชนาธิปนี่วิ่งมาซัดแบบไม่จับนะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับยิงดีแล้วนะครับบอลเนี่ยผ่านจุงซุงเรียงแล้วนะครับ
ช่วงท้ายแล้วตอนนี้ครับชนาธิปได้บอล เปิดบอลออกแล้วไหลติด บอลอยู่ที่ชนาธิป ชนาธิปโดนลุมสอง และในที่สุดก็เสียบอลไป พยายามจะเข้าไปแย่งเอาบอลคืนครับแต่ว่าโดนบังเอาไว้นะครับโดยฮาตาเตะ
เฉพาะตัวและความเข้าใจเกมนี่รู้ใจกันจริงๆครับสำหรับฟอนตาเล่
เอาครับชนาธิปมาบ้างเหมือนกันทรอย บอลตกมาซึงะมงชนาธิปไม่ถึงแต่ก็ยังตามมาเล่นบอลได้ครับชนาธิป บอลกลับมาตั้งกันใหม่อยู่ที่โอทรอยอีกครับอ้าวบอลเลยมาชนาธิปเก็บได้ชนาธิปเลือกออกไปทางขวาที่ลูคัสได้ ชินโด ไหลมาที่ชนาธิป ชนาธิปเปิดยอดโด่งๆเข้าไป ไปตรงตัวของ ไหลบอลมาจิ้มขึ้นหน้ามาเอาแล้วครับชนาธิปเลือกใครชนาธิปเลือกมาอยู่ที่แอนเดอร์สันโอทรอยขึ้นแอนเดอร์สันจะขึ้นไม่ได้ชนาธิปอีกทีหนึ่งมาอยู่ที่เจโบทอยยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับมันตกพื้นแล้วตรงโน มิยาสวะโดนบีบแล้วเปลี่ยนมาให้เจสวยครับชนาธิป ออกมาที่คาเนโกะ และอาราโนะเก็บได้ให้มาชนาธิปตวัดต่อมา บอลไม่ถึงแอนเดอร์สันโลเปสโดนเคลียร์ทิ้งอินเดียนี่ อันตรายสุดเอ้าชนาธิปตวัดต่อบอลมาให้กับเจโบทอยใช้อกแต่งแล้วบรรจงยิงเรียบร้อยครับเอาละครับไล่มา1-4แอสซิสต์ของชนาธิป
ครับดูอีกครั้งครับลูกจังหวะที่ชนาธิปให้จังหวะเดียวสวยงามครับและเจโบทอยลูกนี้มีเวลาก่อนซัดด้วยซ้ายข้างถนัดผ่านจุนซุงเรียนเข้าไปไม่เหลือนะครับยิงดีจริงๆครับลูกนี้
บอลกลับมาบุกใหม่ฮะมา โดนดักเอาไว้ได้โดยซึงะ ชนาธิปเริ่มมั่นใจแล้วครับชนาธิปไหลบอลมา ออกมาได้สวยให้กับชนาธิปครับเอาครับชนาธิป ฝากสั้นๆอาราโนะ
โลครับ
กลับมาใหม่ที่ชนาธิปครับ เอาครับชนาธิปเลือกเปิดโอ้โหจะให้กับแอนเดอร์สันโลเปสยังเจโบทรอยมงตั้งออกมา แอนเดอร์สันโลเปสให้ชนาธิป ชนาธิปลูกนี้ไม่ผ่านแต่ยังเล่นได้ชนาธิป ข้างหน้ามันตันไปหมดเลยครับฝากมาที่นากาโนะ โคมาอีก